สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศี ธนู ลัคนาธนูในช่วง สัปดาห์ ในช่วง สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 พฤศจิกายนพฤษภาคม ขอประทานโทษนะคะ พฤษภาคม 2567 นะคะ ว่ากำลังจะมีสิ่งใดเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ มาดูกัน ในช่วง ปักหลังเนาะ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ออกมาแล้วเอาเลยแล้วกันเนาะ การงานการเงินความรักนะคะ ใบแรก 2 ไม้นะคะ คนที่รองาน มีใครบางคนที่รองาน งานทางไกล งานออนไลน์ งานต่างประเทศนะคะ คุณกำลังจะได้ความมั่นคง การติดต่อ การสื่อสารกลับมาในเรื่องของงานนะคะ และงานชิ้นนี้มันจะทำให้คุณแบบเกิดความมั่นคงขึ้นนะคะ หรือใครที่ทำกิจการการค้าธุรกิจส่วนตัว คุณกำลังจะได้มีคนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยทำงาน ช่วยทำให้งานมันมั่นคงขึ้นนะคะ คู่ค้าอาจจะมีคู่ค้า นะคะ คู่ที่จะเข้ามาช่วยกันทำงานนะคะ ราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ งานเงิน ความรัก สิ่งใด เรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ มา ว้าว The Moon The Moon มันเป็นอะไรที่กังวลใจ วิตก คิดมาก บางคนแบบคิดเยอะ บางคนแบบนอนไม่หลับ หรืออาจจะใช้ช่วงเวลากลางคืนมากกว่ามากเป็นพิเศษอ่ะ อาจจะทำงานในช่วงกลางคืน สมองโลดแล่น หรืออาจจะมีเรื่องที่ทำให้แบบเรื่องที่มันอยู่ในลึกๆภายในจิตใจ มันแบบมันทำให้คุณแบบ กังวลเนาะ กังวลนอนไม่หลับ มันเป็นเหมือนอะไรที่เป็นพลังงานในแง่ลบที่ยังค้างคาอยู่ในใจคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ เนาะ คุณอาจจะรองานอยู่ หรือคุณอาจจะแบบ ทำไมช่วงนี้งานมันดูล่าช้าติดขัด ก็เลยแบบเป็นเรื่องที่กังวล หรือถ้าเป็นในสายมูก็อาจจะเป็นในเรื่องของแบบ เจ้าที่อะไรประมาณนี้ก็ลอง ไหว้ขอเจ้าที่ดูเนาะค่ะ ขอเจ้าที่ขอเปิดทาง ขอเปิดโอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะ โอ้อะไรกระโดดออกมา10ถ้วยนะคะ10ถ้วยมันเป็นเรื่องของ ในสิ่งที่เป็นความสุขนะถ้วยหมายถึงความรักความสุขเนอะอันนี้มันเป็นความสุขที่มาจากครอบครัวมีใครบางคนอาจจะ กลับไปอยู่บ้านกลับมามีความสุขกับครอบครัวคุณเป็นคนที่มีครอบครัวใหญ่เนอะครอบครัวคอย support หนุนหลังดูแลอบอุ่นน่ารักเนาะแล้วก็เป็นแบบครอบครัวที่มีลูกหลานเนี่ยหรือใครบางคนอาจจะได้แต่งงานแล้วกลับไปอยู่บ้านก็ได้นะคะ มันเป็นลักษณะของการมี เป็นบ้านเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะ ดูกันต่อนะ ราศีธนูลัคนาธนูในช่วงวันที่ 16-31 พฤษภาคม นะคะ Justice นะคะ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุล เนาะหมายถึงความละเอียดความรอบคอบความชัดเจนคุณอาจจะก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมไม่ได้รับความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของผู้คนในเรื่องของการ เขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เนาะต่อไปเนี่ยคุณจะได้รับความชัดเจนคุณจะได้รับความยุติธรรมเนาะถ้าเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของเอกสารเนี่ยอยากให้คุณใช้ความละเอียดความรอบคอบงานที่คุณแบบทำแล้ว เขาเรียกว่ามีความต้องใช้ความละเอียดความรอบคอบงานที่เหมาะกับคุณอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับราชการใครรองานอยู่เนาะงานราชการงานเอกสารงานบัญชีงานกฎหมายแบบเนี้ยเนี่ยคุณอาจจะได้รับได้ทำงานในเรื่องนั้นหรือคุณอาจจะแบบมีความรักมีความสุขที่มันชัดเจนขึ้นเนาะบางคนอาจจะได้แต่งงาน Justice ก็อาจจะหมายถึงการเซ็นสัญญาการลงนามการจดทะเบียนได้แต่งงานเนาะ ในบางคนนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้มันจะเป็น general reading เนาะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มาดูกันต่อนะคะ แปดดาบแปดดาบมันจะเป็นลักษณะของอุปสรรคความคิด เนาะความคิดที่มันวิตกกังวล อุปสรรคปัญหาที่มันรายล้อมอยู่รอบตัว อาจจะหมายถึงปัญหาที่เรายังแก้ไขไม่ได้เนาะมันเป็นแบบ เป็นเหมือนคนที่มืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอติดวนอยู่กับปัญหาเนาะเนี่ยแต่ว่า Justice เนี่ยเขาออกมาบอกแล้วว่าไม่ว่าอุปสรรคไม่ว่าปัญหาใดคุณจะได้รับความคลี่คลายนะคะ มันเหมือนแบบถ้าคุณกำลังเจออุปสรรคในเรื่องของกฎหมายเนี่ยกฎหมายหรือความยุติธรรมเนี่ยกำลังจะเข้าข้างคุณนะคะคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมเนาะ ดูกันต่อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มาThe Chariot The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎเนาะเป็นลักษณะของการเดินทาง คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทาง บางคนอาจจะเดินทางไปติดต่อไปสัมภาษณ์ ไปในเรื่องของงานเนาะบางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ งานในช่วงนี้มันจะแบบเหมือนคนที่เคยบุกฝ่าฟันมาแล้วอ่ะคน เหมือนอัศวินอ่ะChariot เขาจะเปรียบเป็นเหมือนอัศวินเนาะอัศวินขี่ม้า คือกว่าที่จะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จอ่ะคุณก็ต้องได้รับเขาเรียกว่าต้องฝ่าฟันต้องบุกต้องสู้ต้องตะลุย แต่ตอนนี้มันเป็นลักษณะของชัยชนะของความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน หรือเรื่องของความสุขนะคุณจะได้รับมันนะคะ ในเรื่องของยวดยานพาหนะในช่วงนี้ การเดินทางอาจจะติดขัดอาจจะล่าช้าให้คุณแบบ เวลาจะเดินทางหรือจะไปไหนเนี่ยก็สำรวจตรวจสอบรถ ยานพาหนะของคุณให้เรียบร้อยนะคะ ดูกันต่อนะคะ หรือในช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบเจอกับคนที่เป็นคนในเครื่องแบบ <coughs> เป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางก็ได้นะคะ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบกับการพบรักที่มาจากการเดินทางก็ได้นะ โอ้ King of Pentacles โชคลาภในเรื่องของการเงินความมั่งคั่งความร่ำรวย ร่ำรวยแบบมหาเศรษฐีอะ King of Pentacles เขาเป็นราชาถือเหรียญเนาะ เศรษฐีอะความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเงิน ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่า King of Pentacles เขาเป็นลักษณะคนที่วางแผนจัดการบริหารเงินงานได้เก่งนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้หึงขี้หวง เป็นคนที่แบบเก็บออมรักษาเงินเอาไว้แบบ จนมันเกิดความมั่นคง แล้วก็จนมันแบบเป็นกอบเป็นกำคุณกำลังจะมีโชคจากการเงินจาก เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของโชคที่มาจาก ความฝันก็ได้ โชคที่มาจาก ยวดยานพาหนะรถก็ได้เนี่ยจะนำเงินก้อนใหญ่มาให้คุณในช่วงนี้นะ ดูกันต่อนะคะ ราศีธนูงานเงินความรักสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ Three of Cups เนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้แต่งงานจริงเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองการมั่นหมายการแต่งงาน มีเป็นลักษณะของการ ยินดีการได้ไปร่วมงานหรือใครบางคนอาจจะได้ไปร่วมงานเฉลิมฉลองแต่งงานก็ได้ในช่วงนี้เนาะ หรือคุณเนี่ยมีเกณฑ์กำลังจะได้รับความสุข ความสุขที่มาจากเงิน ความสุขที่มาจากความสำเร็จในเรื่องของงานเนี่ยเงินก้อนใหญ่รอคุณอยู่นะกำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้แหละในเดือนในปลายเดือนนี้แหละปลายเดือนพฤษภาคมนี้มา อันนี้ก็เด้งออกมา 8 เหรียญนะคะ8เหรียญหมายถึงเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงการลงมือการปฏิบัติการทำงานของเรา การที่คุณเป็นคนขยันอดทนอึดสู้ทำงานด้วยความสม่ำเสมอเนี่ยมันจะสร้างเม็ดเงิน สร้างเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณนะคะ สร้างทำงานแล้วก็เกิดเป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่ด้วย แล้วก็เงินที่มาจากโชคลาภและความสำเร็จ เงินคุณจะมั่นคงมากนะคะ ขออีกใบหนึ่งราศีธนูลัคนาธนูในช่วง 16-31 พฤษภาคมนี้เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว7เหรียญเงินที่คุณรออยู่กำลังจะเข้ามา เงินจากน้ำพักน้ำแรงจากการลงทุนลงแรงเคยเงินที่คุณเคยสร้างเคยทำ เคยรอเนี่ยเหมือนคุณรอเงินอยู่ในช่วงนี้เงินกำลังจะเข้ามาแล้ว เงินก้อนนี้อาจจะมาจากน้ำพักน้ำแรงการทำงาน หรือมาอาจจะจากโชคลาภเป็นเงินก้อนใหญ่ เงินที่จะสร้างความมั่นคงให้คุณในช่วงนี้นะคะ เงินเยอะเลยนะ เงินเยอะแล้วมันจะได้แน่ บางคนอาจจะได้มาจากครอบครัว ได้เกิดการเฉลิมฉลอง ได้เกิดความสามัคคีได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกับครอบครัวในช่วงนี้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะลัคนาธนู ราศีธนู แล้วไว้เป็นพลังงานดีๆเนาะขอให้คุณหาหนทางที่จะออกจาก เขาเรียกว่า ปัญหาและอุปสรรคให้เจอนะคะ และกำลังจะมีเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับคุณโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ